เคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมทุกอย่างรอบตัวถึงดูแย่ไปหมด เหมือนทุกปัญหามันประดังเข้ามาจนเรามองไม่เห็นทางออกเลย วันนี้พิมอยากชวนทุกคนมาคุยกันค่ะถึงความคิดลบ ว่ามันไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าเราปล่อยให้มันครอบงำชีวิต มันจะกลายเป็นอุปสรรคที่ขวางเราไว้จากการเติบโตและมีความสุขค่ะ แล้วเราจะทำยังไงให้เปลี่ยนความคิดลบกลายเป็นพลังงานที่ดีแทน วันนี้พิมมีวิธีดีๆมาฝากกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง หยุดโทษตัวเองแล้วเริ่มเข้าใจตัวเองค่ะ ทำไมฉันถึงคิดลบตลอด ฉันมันไม่ดีพอหรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ย การคิดลบไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนแย่ มันเป็นแค่กลไกป้องกันตัวเองของสมองค่ะ เราเจออะไรที่ทำให้ผิดหวัง สมองเลยสร้างความคิดลบขึ้นมาเพื่อปกป้องเราค่ะ ลองเปลี่ยนจาก ทำไมฉันเป็นแบบนี้ เป็น ฉันกำลังรู้สึกแบบนี้เพราะอะไร การตั้งคำถามแบบนี้ค่ะ จะช่วยให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วค่อยๆเปลี่ยนมุมมองจากการโทษตัวเองเป็นการเข้าใจตัวเองค่ะ ข้อที่สอง ใช้ความคิดลบเป็นเชื้อเพลิง เคยได้ยินไหมคะว่า ความโกรธทำให้เรามีพลัง ความคิดลบก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราใช้ให้ถูกวิธี ลองคิดดูนะคะ แทนที่จะบอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอก ให้เปลี่ยนเป็น ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นเองว่าฉันทำได้ หลายคนที่ประสบความสำเร็จใช้คำดูถูกเป็นแรงผลักดันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าความคิดลบมันเกิดขึ้นแล้ว ก็ใช้มันให้เป็นพลังงานที่ดีแทนที่จะปล่อยให้มันฉุดเราลงค่ะ ข้อที่สาม เปลี่ยนคำพูดที่ใช้กับตัวเองค่ะ คำพูดที่เราพูดกับตัวเองเนี่ยมีพลังมากกว่าที่คิดนะคะ ลองสังเกตตัวเองดูว่าคุณใช้คำพูดแบบนี้บ่อยไหม แบบที่หนึ่ง ฉันไม่เก่งเลย หรือว่าฉันยังมีโอกาสพัฒนาได้อีก อันที่สอง ฉันคงไม่มีวันทำสำเร็จหรอก หรือฉันอาจจะยังไม่สำเร็จตอนนี้ แต่ทุกๆก้าวเล็กๆ นำพาฉันเข้าใกล้สู่ความสำเร็จเสมอ เปลี่ยนจากฉันเป็นคนคิดลบเป็นฉันกำลังฝึกมองโลกในแง่ดี แค่เปลี่ยนคำพูดความรู้สึกข้างในก็จะเปลี่ยนไปด้วยแล้วค่ะ ข้อที่สี่ ฝึกมองหาสิ่งดีๆในทุกสถานการณ์ค่ะ เราอาจจะยังมองโลกในแง่ดีไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ แต่เราสามารถเริ่มจากมองหาสิ่งดีๆในแต่ละวันได้ค่ะ เช่น ถ้าวันนี้เจอเรื่องแย่เนี่ย ลองถามตัวเองว่า วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ ยังมีเรื่องอะไรดีๆในชีวิตฉันบ้าง การฝึกแบบนี้ค่ะจะช่วยให้สมองค่อยๆปรับตัวและมองโลกในมุมที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ความคิดลบถ้าเราใช้มันอย่างถูกต้องมันสามารถเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองได้ค่ะ สรุปนะคะ หนึ่ง หยุดโทษตัวเองแล้วเข้าใจตัวเอง สอง ใช้ความคิดลบเป็นเชื้อเพลิง สาม เปลี่ยนคำพูดที่ใช้กับตัวเอง สี่ ฝึกมองหาสิ่งดีๆในทุกสถานการณ์ค่ะ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วคุณอาจจะค้นพบว่าความคิดลบที่เคยฉุดรั้งคุณไว้เนี่ย อาจกลายเป็นพลังที่พาเราไปข้างหน้าแทน อาจกลายเป็นพลังที่ช่วยผลักดันเรานะคะ ถ้าทุกคนชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Cozy Cafe Talks นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ